สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับ โอ้โห วันนี้ยังไม่จบจ้ากับงานของน้องลิซ่านั้นเพราะอะไรน้องลิซ่าออกงานคืนเดียวเนี่ย Impact ไปได้อีกหลายวันกันเลยทีเดียวมีเรื่องให้พูดถึงในหลาย ๆ แง่มุมนะทำคลิปกันไม่จบไม่สิ้นนะจ๊ะแต่อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งปิดคลิปหนีกันไปนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยแอดจะมาดูในส่วนของสำนักงานข่าวหลาย ๆ หัว หรือบุคคลสำคัญทางด้านแฟชั่นที่เขาออกมาพูดถึงน้องลิซ่าของเรานะครับในหลาย ๆ แบบหลาย ๆ มุมแล้วเขาจะออกมาขิงข่าตะไคร้กันยังไง ว่าจะอวยน้องลิซ่าแบบไหนกันบ้างนะครับมาให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินกันหน่อยว่าสำนักงานข่าวไหนเขาอวยน้องลิซ่าแบบชนะขาดลอยที่สุดนะครับแต่อันนี้ขอย้อนหน่อยอันภาพแรกเนี่ยเป็นภาพที่น้องลิซ่าของเรานั้นเอ๊ะว่าแต่ชุดนี้คุ้นๆนะน้องลิซ่าเคยใส่ตอนออกคอนเสิร์ตของ Born Pink นั่นเองนะครับซึ่งเป็นจังหวะที่น้องลิซ่าของเรานั้นเลือกหยิบชุดสีชมพูขึ้นมาใส่นั่นเอง แล้วก็เขาก็บอกว่าชุดของน้องลิซ่าชุดเนี้ยที่น้องลิซ่าเลือกหยิบมาใส่นั้นทำเรื่องด้วยจ้าซึ่งประโยคตรงนี้นะครับเขาเป็นการคัดมาจาก Business of Fashion นะครับเป็นหัวข่าวแฟชั่นตัวหนึ่งของบน IG นะครับเป็นแอป Official กันด้วยนะเขาก็บอกว่าในช่วงสัปดาห์กลางเดือนมกราคมเดียวกันน้องลิซ่าของเรานะครับโพสต์รูปถ่าย 2 รูปของตัวเองในชุดที่ออกแบบจากค่าย Area ของประเทศสหรัฐอเมริกาของเรานั่นเองนะจ๊ะเฉลยไปเลยแล้วกันนะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับเขาสร้างผลกระทบต่อสื่อในพื้นที่ถึง 4.9 ล้านดอลลาร์ตามการให้คำปรึกษาด้านแฟชั่นของ Launchmatics เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องถือว่า โอ้โหน้องลิซ่าโพสต์ภาพนึงเนี่ยทำเงินไปเป็นหลักล้านดอลลาร์นะจ๊ะ 4.9 ล้านดอลลาร์ตีเป็น 5 ล้านดอลลาร์ก็ 10 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ แค่โพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอันแรกผ่านไปแล้วนะจ๊ะ อันต่อมาเพราะมันมีหลายสำนักงานข่าวแอดต้องรีบอ่านสักเล็กน้อยนะครับ อันต่อมาเนี่ยเป็นคนนี้นะครับ เป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่เขาชื่อว่า Michael Butchwich นะครับ แอดอ่านผิดยังไงก็ต้องขอโทษนะ คือเขามาคอมเมนต์ให้น้องลิซ่าสั้นๆว่าเป็นรูปไฟฟ้าแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งคนนี้เนี่ย โอ้โหเขาก็เป็นคล้ายๆ เป็นนายแบบด้วยนะ แล้วก็เป็นนักร้องนักแต่งเพลง ถือว่ามาคอมเมนต์มากดไลค์น้องลิซ่าก็เป็นอะไรที่น่ายินดีนะครับอ่ะมาถึงคนต่อมานะครับเขาเป็น Creative แล้วก็เป็น Show Director กันเลยนะครับ กับ Live Nation ฝรั่งเศสนะ เขาก็ออกมาทำการแชร์ภาพน้องลิซ่าแล้วก็โพสต์ IG Story ของน้องลิซ่าด้วยรูป 2 รูปนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งมีพี่แจ็คไวท์ของเราด้วยนั่นเองนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ชื่อว่า Matthias Leuler นะครับ ซึ่งแอดก็อ่านชื่อถูกแน่นอนเพราะว่าเปิด Google Translate นะครับ <laughs> มีการมาโพสต์รูปน้องลิซ่าขนาดนี้ต้องเป็นการแบบว่าพุ่งเป้าไปที่น้องลิซ่าเพราะอะไร เพราะคนในงานเนี่ยมีมากกว่านั้น แต่เขาเลือกน้องลิซ่ากับพี่แจ็คไว้ 2 คนมาโพสต์ใน IG ส่วนตัวแบบนี้ น้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นที่จับจ้องที่สุดในงานจริง ๆ นะครับ เอออ่ะอันต่อมานะครับคนนี้เขาชื่อว่าโจ Manager นะ จริงๆเขาน่าจะชื่อโจเฉยๆนะครับคำว่า Manager เนี่ยอาจจะเป็นการบอกตำแหน่งของเขามากกว่า ซึ่งเขานะครับดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารธุรกิจที่รู้จักกันดีในการบริหารวงดนตรีเช่น The Vamps New Hope Club แล้วก็ The Tide นั่นเองนะครับ ซึ่งเขามากดไลค์ภาพของน้องลิซ่าจ้าที่น้องลิซ่าโพสต์ไปล่าสุดนั่นเองที่ไปออกงานเมื่อคืนนี้นะครับ บวกกับแชร์โพสต์ไปบน IG Story ส่วนตัวของเขาด้วยนั่นเอง โอ้โห แต่ละคนมีแต่คนแบบว่าคนใหญ่คนโตคนสำคัญของวงการแฟชั่นหรือวงการดนตรีเนี่ยมา engage น้องลิซ่ากันทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะหัวต่อมานะครับเป็นสำนักงานข่าวต่างประเทศนะครับที่เขามี Account ส่วนตัวบน Twitter แล้วก็น่าจะอยู่ที่ต่างประเทศที่เป็นสำนักงานข่าวใหญ่สำนักงานข่าวหนึ่งเลยนะครับเขาออกมาให้คำจำกัดความของน้องลิซ่าของเราได้ยิ่งใหญ่มากๆเลยจ้าเขาก็บอกว่า ในขณะเดียวกันถนนด้านนอกก็ถูกปิดเพื่อรอการมาถึงของลิซ่าจาก Blackpink วงเกิร์ลแบนด์ที่ใหญ่ที่สุดของ K-POP เป็นไง มีคนเขาแบบว่าปรามาสก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆประเด็นนี้ไม่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าแอดไปเห็นแบบ แฟนด้อมของแฟนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่าดีแล้วแหละที่ไม่ชวน อีกวงหนึ่งมาแบบว่าแบบรถ BTS อะไรเงี้ยแถวๆแบบประเทศไทยอะไรเงี้ยให้ไปร่วมงานกับลิซ่าไม่งั้นเนี่ยคนคงเยอะกว่านี้งานคงแตกเพราะว่าปีที่แล้วที่คนเยอะเนี่ยก็เพราะเขาอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะลิซ่ามีคนมาบอกอย่างเงี้ยนะแอดก็รู้สึกว่าฮัลโหลอันนี้มันงาน private จ้ะแล้วเขากั้นรั้วเนี่ยไกลมากๆนะเพราะฉะนั้นคนยืนมันก็ต้องยากแล้วน้องลิซ่าต้องไปแอบเข้าทางหลังประตูอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็เลยไม่เห็นน้องลิซ่านะครับแล้วภาพถ่ายก็ออกมายากมากๆเดี๋ยวจะมีคลิปการันตีอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนออกมาเปิดเผยความลับในงานอีกส่วนหนึ่งด้วยดูให้จบกันนะจ๊ะจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับเป็นไงมีความลับมาฝากกันด้วยนะอันต่อมาคราวนี้นะครับเพื่อนๆไม่รู้จักไม่ได้จ้า Harper's Bazaar นะจากประเทศไต้หวันนะครับเขาก็ออกมาโพสต์สั้นๆแบบแคปชั่นเผ็ดๆให้น้องลิซ่าของเรานะครับเขาก็บอกว่า today is the true spicy Lisa นั่นเองนะจ๊ะเอ้ยมีการอิงให้น้องลิซ่าของเราเป็น spicy girl ด้วยนะเป็นแบบโอ้โหคนแซ่บๆคนหนึ่งนะครับ today is true ก็คือฝันเป็นจริงแล้วอ่ะเหมือนเขาเนี่ยก็รอให้น้องลิซ่าของเราไปออกงานเช่นกันนะครับอย่างหัวนิตยสาร Harper's Bazaar นี่ก็เป็นหัวนิตยสารแฟชั่นที่ใหญ่พอๆกับ Vogue เลยทีเดียวนะครับก็คือเป็นหัวใหญ่แบบระดับโลกตัวหนึ่งเหมือนกันที่อยู่ในทุกๆประเทศอะเนาะมาอันต่อมานะครับอันนี้ก็ยังคงอยู่ในประเทศไต้หวันนะครับเพราะเป็นหัวหนังสือพิมพ์ใหญ่ของไต้หวันฉบับหนึ่งนะครับเขาก็มีการพาดหัวข่าวประมาณนี้เลยจ้าเขาก็บอกว่าลิซ่าแปลงร่างเป็นหงส์ดำสุดเซ็กซี่ไปดูโชว์ที่ปารีสประชันความงามอันดับหนึ่งของฝรั่งเศสจากสำนักงาน Liberty Times นั่นเองนะจ๊ะโอ้โหประชันความงามอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆเป็นไง
Like
อันนี้ขิงพอไหมนะจ๊ะยังไม่พอใช่ไหมมาอันต่อมากันเลยนะครับอันนี้จากเกาหลีกันแล้วจ้าคนเกาหลีก็ยอมรับลิซ่ามากขึ้นนะครับอันนี้จากเว็บไซต์ข่าวที่ชื่อว่า Fashion N นั่นเองนะครับเขาก็กล่าวไว้แบบนี้เลยเขาก็บอกว่า Blackpink Lisa แค่ปรากฏตัวค่าได้ค่าดูพังขบถที่แฟชั่นโชว์ที่ปารีส Blackpink Lisa ฉายแววความยิ่งใหญ่ของ Hallyu Star ด้วยลุคขนฟูสุดเท่ที่แฟชั่นโชว์ Celine แบรนด์หรูจากฝรั่งเศสอะไรแบบนี้โอ้โหอันนึงเป็นหงส์ดำอีกอันนึงเป็นแบบแฟชั่นนิสต้าสุดเซ็กซี่สุดแซ่บอะไรอย่างงี้ต่างขิงข่าตะไคร้กันไปนะครับแล้วก็คำว่า Hallyu Star นี่น่าจะเป็นคำหนึ่งจากประเทศเกาหลีหรือเปล่าซึ่งใครรู้ความหมายตรงนี้บอกแอดกันได้นะครับแอดก็ไม่รู้ว่า Hallyu Star เนี่ยคืออะไรนะจ๊ะแต่น่าจะเป็นคำหนึ่งที่เอาไว้ยกยอแน่ๆนอนๆเลยนะเพราะน้องลิซ่าของเราเข็ดฟันมากๆจริงๆนะเพื่อนๆนะอ่ะมาอันต่อมานะครับอันนี้ต้องบอกว่าจาก IG ส่วนตัวแบบ Official มากๆของ WWD ซึ่งเขาจะทำข่าวสำคัญสำคัญของวงการเกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็ความสวยความงามแล้วก็ธุรกิจต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็กล่าวไว้ว่าลลิสามโนบาลจากวง Blackpink ผู้ซึ่งก่อให้เกิดความโกลาหลเมื่อเธอไปปรากฏตัวที่ Celine Men's Show เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้เข้าไปนั่งในที่นั่งของเธอโดยไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าการเฝ้าดูของผู้คนนั้น มากมายเหลือเกินอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งแอดคิดว่าเขาน่าจะพิมพ์เดือนผิดแล้วเปล่า เพราะจริงๆแล้วมันเดือนกุมภาพันธ์นะจ๊ะไม่ใช่เดือนมกรานะอาจจะพิมพ์ผิดสักเล็กน้อยตรงนี้นะครับเออไม่เป็นไรนะเขาแคปมาอีกทีหนึ่งนะแอดก็มาอ่านตามเขานะครับว่าคำอวยเขาก็ประมาณนี้ คือคนตกใจกันหมดเลยเฮ้ยเดินมาจากทางประตูหลังเพราะถ้าเกิดมาจากทางประตูหน้าเนี่ยงานก็คงแตกแตนกว่านี้นะจ๊ะเพื่อนๆแฟนคลับก็คงจะปีนในนั่นบังเกอร์เข้ามาเลยปีนรั้วปีนอะไรเข้ามาแล้วก็มากรี๊ดอ้าอะไรอย่างเงี้ยกันนะ <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นนะเพราะว่าก็มีคลิปวิดีโอที่แอดเคยเอามาฝากแล้วใช่ไหมว่าเขาเนี่ยก็เออยืนถ่ายอยู่ไกลๆอย่างมีมารยาทนะครับก็ถือว่าให้ความเป็นส่วนตัวกับงานที่เป็นส่วนตัวของน้องลิซ่าที่เป็นส่วนตัวของพวกเราชาวลิลลี่ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเอออะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะแล้วก็มาต่อที่นิตยสารที่น้องลิซ่าเพิ่งขึ้นปกไปเมื่อเร็วๆนี้ก็คือมาดามฟิกาโรกันบ้างนะครับเขาก็กล่าวคำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเปล่าในคลิปนี้เพื่อนๆก็ต้องลองมาคอมเมนต์กันดูว่าสำนักงานข่าวไหนชนะในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่งมาดามฟิกาโรเขาก็โอ้โหรักลูกสาวเรามากๆเลยเขาบอกว่า the queen of K-pop จ้า the queen of K-pop ก็คือราชินีของ K-pop นะแล้วก็มีอีกคำหนึ่งเลยเขาก็บอกว่า American Dream ด้วยนะก็คือเป็นความฝันของชาวอเมริกันเลยจะเป็นศิลปินที่โด่งดังระดับโลกแบบนี้กันเลยนั่นเองนะจ๊ะและซึ่งน้องลิซ่าของเรานั้นทำสำเร็จและเป็นชาวไทยที่เป็นชาวเอเชียทำสำเร็จในความฝันของอเมริกาด้วยนั่นเองนะครับถือเป็นคำยกยอปอปั้น2คำที่อลังการงานสร้างมากๆและแอดก็เลยเอามาปิดไว้เป็นสำนักงานข่าวสุดท้ายแต่เพื่อนๆคิดว่ายังไงเกี่ยวกับสำนักงานข่าวอื่นๆก็ลองมาเปรียบเทียบกันขำๆกันใต้คลิปได้นะจ๊ะแต่ยังไม่จบจ้ะเพราะว่ามันมีจังหวะหนึ่งที่น้องลิซ่าเนี่ยเขา เอาแบบว่าเอา fur ออกแล้วก็เปิดบราเล็กๆน้อยๆพอเซ็กซี่กรุบกริบอะไรแบบนี้แล้วคือแอดเนี่ยเห็นแล้วอดรนทนไม่ไหวต้องเอามาฝากเพื่อนๆนะครับเพราะว่าหัวโพสต์เนี่ยขำกว่าจ้าเขาก็บอกว่าอัปโหลดรูปถ่ายที่ไม่มีเสื้อโค้ทขนสัตว์ได้ไหมอะไรอย่างนี้เหมือนให้เอาขนสัตว์ออกไปเลยเหลือข้างในก็พออะไรอย่างนี้อันนี้ยังไม่พอจะอันต่อมาขำกว่านะอันนี้เขาก็บอกว่า
ไม่ว่าลิซ่าจะใส่เสื้อผ้าชั้นไหนเพื่อปกปิดบรานั่น ฉันก็ถือว่ามันเป็นศัตรูของฉัน
อะไรแบบนี้นะครับ <laughs> เป็นละครไปเลยนะ <laughs> มันเป็นศัตรูของคนดูไปแล้วเพราะว่าเอา fur ออกไปเลยได้ไหมจริงๆ fur เนี่ยทำให้น้องลิซ่าดูเป็นนางพญามากขึ้นแต่พอถอด fur ออกก็เหมือนใส่ชุดนอนไปแล้วจ้า <laughs> คือโคตรเซ็กซี่นะมันเป็นแบบมันเป็นบราจริงๆเพื่อนๆเออซึ่งคลิปนี้ก็เผยให้เห็นว่าเออถ่ายสิจ้าไหนคนจะเข้ามาวุ่นวายแค่ไหนมาสิจ้าหนูพร้อมถ่ายค่ะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งคลิปต่อมาเนี่ยแอดก็เคยลงไปแล้วแหละแต่มันเป็นการมาขยายความว่าตรงนี้เนี่ยคนที่เดินตามมาเนี่ยเขาไม่ใช่มารุมถ่ายกันอย่างเดียวมันมีคนที่เป็นการ์ดด้วยนั่นเองนะเพื่อนๆเขาบอกว่ามีบอดี้การ์ดจาก Celine เนี่ยเข้ามาบอกว่าเฮ้ยอย่าถ่ายรูปมันเยอะเกินไปแล้วอย่ามามุงกันตรงนี้อะไรเงี้ยคือคนไปมุงกันจนมันแบบว่าเป็นจุดเด่นของงานไปแล้วอะคนมารุมถ่ายน้องลิซ่าเยอะมากจริงๆเพื่อนๆน้องลิซ่าของเราฮอตมีแรงดึงดูดกับเพื่อนจนนักข่าวทนไม่ไหวนะจ๊ะต้องก้าวเท้าเข้ามาเพราะควบคุมตัวเองไม่ได้โดนมนต์สะกดไปแล้วหนึ่งนะเอออะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้นะยาวแล้วนะจ๊ะเออก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันจุกๆฟินๆกันไปเลยนะครับแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักๆของลิซ่าของเรากันไปนะจ๊ะบ๊ายบายเด้อ
Don't worry, it's gonna be okay.